ตอนนี้เราก็มาถึงณสถานที่ตรงนี้ สถานที่ที่รถของเรามาเช็ค
Yes, because you want go to
โงกซ้ายโงกขวา
gym in case us you want see.
You want to go to gym now?
No, later after work.
Service man
<laughs>
No, I prata video. นี่กาแฟ เราก็มานั่ง เราก็มานั่ง
Yeah, just walk, you know, after 40.
นั่ง service man เขาก็เอากาแฟมาให้เรากิน
Good.
ก็จะมีลูกค้านะ ตรงนี้นั่งอยู่ในออฟฟิศข้างในก็จะมีลูกค้าคนสองคน เข้ามาในเคาน์เตอร์เสียงดังหน่อย ฝนกระตก กาแฟร้อนๆ
Someday office work.
แก้เย็นดีจังเลย
I like sitting here. I fucking hate
ช็อกโกแลตโอโซ
I know.
Want to be outside.
เดี๋ยวเอาน้ำตาลนิดนึง โอ้ กาแฟดำ อ้าว กาแฟดำ
Cannot sit because then everybody
But Martin can sit.
น้ำตาลกะบ่มี
Yes.
เจ้าของบ่อยู่เป็นจั่งซี้เนาะ น้ำตาลกะบ่มี อยู่แต่ลูกน้อง เจ้าของบ่สบาย
To nie wiem, czy tam
เจ้าของเขาไม่สบาย พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
Nie, no ja to
เหลือแต่ลูกน้องเป็นจั่งซี้
Dzwonić się spytać, czy on będzie miał czas.
กาแฟก็มีแต่กาแฟดำ น้ำตาลก็บ่มี
No tak, tak.
สิได้คอมเพลนเขาอยู่
Idziemy wtedy, pojedziemy tam. No maszyna w aucie, pojedziemy tam autem do tyłu.
Thinking plan for working.
Good luck.
No, okay, we go look this spot.
ไป
Yeah, see you later.
ไปบัดนี้ พายางไปเบิ่งอัน Sasina ค่ะ ก็เดินไปอยู่ Hejsan svejsan.
Hejsan, så säger man.
Can I take camera?
Camera?
Camera Nissan.
Yes,
Are you bra?
Mycket bra.
Mycket bra?
Mycket bra.
Oh, äta lugn.
Nej, soon.
<laughs> Okay, yes, bra. นี่ ปิดก่อน นี่ สถานที่เราคุ้นเคย ป๊าด Mycket snyggt. <laughs> นิสสัน <laughs> Mycket fin นะ นั่นจ้ะ นี่ สถานที่เราคุ้นเคย ที่เราเคยมาประจำ เป็นสถานที่เราเบิ่งจ้า รถนิสสันน้อยของสองเฒ่าพุ้น เพิ่งเงิงอยู่ทางเทิงพุ้น ใหม่เอี่ยมแล้วตอนนี้ เคาะสีใหม่ พ่นสีใหม่ งามบ่ รถกับ Sasina ค่านี่นะ Sasina บีน เพิ่นว่าตั้งชื่อ ชื่อข่อยเป็นชื่อรถ ซาซินา สองเฒ่าสิมักรถน้อย รถคลาสสิก รถกระป๋อง อีหยังแบบนี้จ้ะ ต๊อกแตก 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 สองเฒ่า ม่วน <laughs> ที่นี้เราคุ้นเคย เรามาประจำ บ้า มึง อู่เขากะ อู่ อุปกรณ์อู่จ้ะ เป็นอย่างนี้แหละ ให้ดู ให้ดูไกลๆ สองหนุ่ม ให้ดูไกลๆ ดูแวบหนึ่งพอ เนาะ เช็คทุกอย่าง เช็คทั่วทีปทั่วแดน Hejsan ฮัลโหล เช็คทั่วทีปทั่วแดน ทั่วแดนทั่วทีป แม้แต่รถก็ยังเช็คเนาะ คนก็ต้องเช็คเหมือนกัน รถก็ปีหนึ่งเช็ค รถก็เช็คเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปดูข้างนอก ฝนตกห้ามหัวแม่นี่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยเด้อ